อุ้ยโหโอ้โหแพ้ละเกมใหม่เลยเกม
โอ้โหนักแข่ง
โอ้
ใหม่เลย
โอ้
เหนื่อยมากเกมแรกก็โดนเราถอนเชิงแล้วอ่ะ
เฮ้ย ซีซีแม็ก
สวย
เฮ้ยเฮ้ยฟอ ร้อนตีหมด เล่นได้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 เชียร์ซีซีเชียร์ซีซี
ตีหมดแล้วตีหมดแล้วว่าตีหมด อ้า
ไม่สวยไม่สวยครับเฮ้ย
ฟอเรนฟอเรนรับหมดฟอเรนรับหมด
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพี่เข้าใจแล้วพี่พอแล้ว
ฟอเรนรับหมด
อุ้ย ทำไมเกมมันยังมีฟอร์เรนอยู่วะ
อะไร
ROV อ่ะ
ฟอเรนเข้ากลางฟอเรนเข้ากลางฟอเรนเข้ากลาง
โดนทำสุดไม่ได้นะ
ตาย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  ไม่ต้องสุด
รอรับ
ฟอเรนเข้ากลางเฮ้ย
ไม่ต้องสุดไหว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 อะไรเก็บหมดอะไรเก็บหมดอะไรเก็บหมด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออไม่มีอันตีอ่ะพยายาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง ไปเออ
อ่ะ อุ้ย
โอ้
ก็เดินถอย
โอ้
ผมแล้วหมดแล้วดึงหน่อย
เฮ้ยแล้วกูกระตุกอะไรเนี่ย
ว่าไม่ไหว ว่าไม่ไหว
โอ้ ไอพี่พอแล้วเพื่อนผมอยากเล่นเฮ้ยพี่
เฮ้ยโอ้โห
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยพี่
เฮ้ยสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ฟอเรนมันยังไม่ตายดิ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เออพี่ไม่ตายล่ะพี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห เกิดแล้วว่า
เกมเจอกิจใครชนะครับเมื่อคืน ต้องดูครับ เพราะว่าเป็นเกม
อุ้ย
รอดูที่ต่อครับ
ที่ พวกผมสู้ชีวิตกันมาก พวกคุณต้องดูครับ ผมบอกเลยว่าการเคลียร์คลิปไม่ใช่เรื่องตลก
อุ้ยโหโอ้โหแพ้ละเกมใหม่เลยเกม
โอ้โหนักแข่ง
โอ
ใหม่เลย
้
โอ้
เหนื่อยมากเกมแรกก็โดนเราถอนเชิงแล้วอะ
เฮ้ย ซีซีแม็ก
ผมว่าเราแยกกันกดปะ
เออผมว่ากดสามง่ายกว่าว่าวะ
โดน KOG นะเว้ยอย่างเงี้ย
แล้วเขามาดาวเท่าเราได้ไง
โอ้โหเขามากดเอาฟิวดิ
เขาอะเฮ้ยเราอาจจะชนะก็ได้นะเว้ย
ดาวติดดาวไงดาวติดดาว
โอ้โหจ้ะ
จริง
โอ้
เขาอาจจะแบบเฮ้ย
โอโตชนะ
โอ้
อันเลนคนนี้อาจจะมีเชิง
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้
กดสามผมยังชนะมา
โห
อันนี้ถ้าผม
แล้วเลย
มันรู้แล้วว่าเดตี้เนี่ยผม
แพ้
เออ
กดตี้ก่อนเจอตี้นี้ทุกกับทุกตาติดแคแม็กอะ
โอ้โห
DC Max อ่ะเคยชนเขาอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อสมัยนานแล้ว
เออ
โล
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ไม่ไหวว่ะเฮ้ย
เอล
แพ้โทษโลมนะเกมนี้
โอ้ โอ้อ่ะ
โอ้
แพ้โทษอะไรหน่อยไม่เลือกตัวอะไรก็ไม่รู้
อ้าวเดี๋ยวชนะโชว์ไป พูดไปงั้นละ เผื่อมีไฟฟอเรนหายนะ
เอ้ยไอบีเอโจทย์นะเว้ย240
โซโล่ขึ้น
ไอตัวรถขึ้นมาตัวรถขึ้นมา
ลิเลียเอลขวาระวังเอ็
แต่ได้สวย
240นะ240 240
ครับผมครับผม
แคลรี่จบบนนะครับ
จบบนนะครับจบบนนะครับ
ไม่ถือว่าเป็นเกมวอร์มของพวกเองไง
โอ
เฮ้ย้
วอร์มยากจังอะ
<laughs> สตีฟอาดาฮะ
เออ
เฮ้ยเขารู้จักพี่แน่
MIX หรือเปล่า
นักแข่งรู้จักนะเนี่ย
สตรีม บอกไปเลยยังไงในไม่ช้าเขาเลยยังไงเขาก็รู้ดี เจอตีรุ่นใหญ่อ่ะ
<laughs>
โอ้
ไม่ไหวว่ะไปเล่นแบงค์ดิ
ไม่ไหวจริง
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวป่ามันมาแล้วดิ
ไม่ไหวละกูเก็บโอเคไม่เป็นไร
เฮ้ยเจ๊งไม่ทำใจเสียได้ไงวะ
ป่ามาแล้วดิ
ไม่จบแล้วไม่จบแล้ว
โอ้
เดี๋ยวใจเสียเดี๋ยวใจเสีย
คนเจอ
พี่มันนักแข่ง
ชนะยากมากเลยว่ะดิ
ชนะยากมาคูมาอะไรอย่างเงี้ยมันคนละโยชน์แล้วรุ่นใหญ่อะ
โอ้
คือจะหลุด
เหี้ยท้อแท้จัดเลย
เอาไงอะ
แต่เสียหมดอะไม่รู้อะ
มาเกมแรกเท่ากับวอร์ม
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วเว้ย
โอเคโอเคโอเค
กด
ไว้เขาเล่นก่อนนะเว้ย
เราห้า
มาเลย
อะไร
ไม่ไหว
เฮ้ยเขาแปะ ไปดูโจดี้ดูโจดี้ดูโจดี้ เฮ้ยดูแฟดล้มกูดูแฟดล้มกู
เฮ้ยนี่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 
ปล่อยด้วยเฮ้ย เฮ้ยดูแฟดมั่วดูแฟดมั่ว
ฟิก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 เชี่ย
ดูแฟดหน่อยดูแฟดหน่อยดูแฟดข้างหลังอะในฟ้าเราอะ
เออปอยังไม่แตะ
ดูแฟดมั่วนะเว้ย ผมฟอแปดละ ดูแฟดตาตายดูแฟดตาตายสวนหน่อย
เฮ้ย
สวย
เฮ้ยเฮ้ยฟอ ร้อนตีหมด เล่นได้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 เคซีซีเคซีซี
ตีหมดแล้วตีหมดแล้วตีหมด อ้า
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยครับเฮ้ย
ฟอเรนฟอเรนรับหมดฟอเรนรับหมด
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพี่เข้าใจแล้วพี่พอแล้ว
ฟอเรนรับหมด
อุ้ย ทำไมเกมมันยังมีฟอร์เรนอยู่วะ
มาดิ
ROV อ่ะ
มาดิใส่ปะล่ะเราเล่นเราเล่นเราเล่น
เฮ้ยทำไมเกมมันยังมีฟอร์เรนอยู่วะ เชี่ยลำตั้งแต่ต้นไฟยันจบไฟมันยังไม่ไปเลย
โอ้ยสู้ไม่ไหวมันสู้ยากครับพี่ชายผมแต่เอาดึงให้นานที่สุดแล้วกันหรือว่าจะ6
เดี๋ยวแปด
นาทียอม
เฮ้ย
15 ที15 ที15 ที
โอเคเดี๋ยว55เดี๋ยวเผื่อเราวันช็อตวันไล่ชนะไง
ยื้อให้นานที่สุดอะ
โอเคโอเค
อ่า
ก็อาจจะ เอ้ยเห็นดูแวะมาดู stream น้องก็เอ้ยแพ้ให้หน่อยสักเกมนึงยังไงเขาก็เก็บดาวง่ายไง
เออ
ถูกไหมล่ะ
ขอตาหน้าได้ไหมครับถ้าแบบว่า
จิตวิญญาณนักแข่งอ่ะ
ยังไงจบเกมนี้เราก็ไม่เจอกันแล้วจบเกมเนี้ย
เราเจ็บเมื่อไหร่ก็ได้
อุ้ยเขาไม่ให้ว่ะ น้องต้องออก
ไม่ให้
อุ้ย
เขาไม่ให้เขาไม่ให้
ดูดิดูเขาตบ
เอ้ยมันลงไปมันลงไปมันเข้าแดงนะเว้ยบอกก่อน
รู้แล้ว
เอาแดงโดนแดงโดน
เฮ้ยฟอร์เรน8แล้วนะเว้ยไม่มีฟิกนะ
ดึงแดงออกให้ได้อยู่อะ
ดีดูตัวแก้นโต้ดี
โอ้เฮ้ยโดนว่ะ
โซโลคิว
สวยน้อง เฮ้ยสวยไม่มีฟอร์เรนน่าจะไหวนะ ฟอร์เรนน่าจะมาแล้วพี่ยาม
เนี่ย
รู้แล้ว
เขาอุตส่าห์เลือกเดอะแฟตมาเลยเนี่ย
โอ้เฮ้ยเอ้ยพลาดว่ะ
โอ้โหเดอะแฟตโคตรโหดอ่ะ
เอ็งใช้คำว่าอุตส่าห์ได้ไง
แก้
<laughs> ตัวไม่อย่างโกงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แก้ดีแลกอะ
แปลกนะโตโร่ตัวเนี้ย
รุนรับหรือเปล่า
ลืมเมมโอ้โหไม่ต้องเมม
คือเมมเอ้ย
ดีดี
มั้ง
ใจเย็นครับพี่
ดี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 
เอ้ย
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นนะครับพี่
กูเลื่อน
คุณไม่บอก
กูเลื่อนลืมเมม
คิวอ่ะ ไปบอกโซโลคิวอ่ะ
เฮ้ยเราถ้าชนะนักแข่งเราได้แอคนะเว้ย
อ๋อเราได้แอคนะ
โอ้
อ๋อได้แอคเลยมาเดี๋ยวมาผมก็เมมแล้วมา
โอเคไอ้นี่เองหวังอะไรอยู่ โอเคโอเคโอเค
ได้ลืมเมมผมเมมผมลืมเมมเหมือนกันเมื่อกี้นี่คุณ
คนดู ถ้าผมโดนฟอร์เรน solo queue ตัวผมแพ้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมพูด intro ไว้ก่อน
โอ้
อุ้ยโอ้โหที่ยังสกิลโดนกูอีก
โอ้
น้องจะฟิกดอกน้องจะฟิกดอกเตียน
เฮ้ย
ไปคาริฟิก6 นาที 35
น้องเล่นได้น้องเล่นได้น้องเล่นได้
รอ
ไหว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 เราโซโล่เลยเราโซโล่เลย
ไปปั๊มก็ได้นะ ไปปั๊มออฟอะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไหวนะเว้ย
ไหวไหวไหว
ใช่ปะ ไหวไหวมันมาดูข้างหลังมันฟิก
ไหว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 ฟิกสู้ฟิกคู่ฟิกคู่ฟิกคู่
เฮ้ย
นาคอสต้องออกน้องโอ้โห
ผมว่าไม่ไหวว่ะ
พี่ขูดนิดเดียวเอง
เอโต้เกมหมดเอโต้เกมหมด
เดี๋ยวเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
ไม่เมื่อกี้พี่เห็นแบบเดี๋ยวมันไอ้นี่ไงมันดูไม่ดีไง
ลาก่อนปิงเอ็ก
ด้วย
เฮ้ยโทษปิง เฮ้ยได้ชัดได้ชัด
เอ้ยเวอร์
ตามแผนครับ
เวอร์
Solo Queue
ไม่ไหวว่า
เฮ้ยโอ้โหแต่รุ่นไหนไอ้นี่มันตี้ไอ้นี่ด้วยว่ะใช่ป่ะ
โอ้ โอ้
KOG เลย
ตี้ไฮด้ากับเคลจีป่ะ
เออสองเอเลย
โอ้โหสภาพ
กูรั่ว กูรั่ว
ล้างให้ได้แล้วเว้ยล้างให้ได้แล้วเว้ยลาคอสล้างให้ได้แล้วเว้ย
ท็อปสามอ่ะเหี้ยเจอ top สามโปรลีกอ่ะ เล่นแม่งที่เหี้ยมาดิ
ไปล้าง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 
สวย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 เฮ้ยเปลี่ยนที่ฟิกนะเว้ยโค้งสองโค้งสอง
โอ้
ฟอร์เรนขึ้นฟอร์เรนขึ้นไม่มีฟิกเหม็นไม่มีฟิกเหมือนกันไม่มีฟิกคู่
รีบเคลียร์ไว้ดิเอ้ยรีบเคลียร์ไว้เดี๋ยวช่วยเพื่อนดีกว่านะกลางเนี่ยกลางแม่งโดน
ผมต้องล้างต่อ
เกียร์ไงวะเนี่ย
ไปเลยพี่ไปเลย
กันไงกันไง
มาอยู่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 
ฟอร์เรนแปะฟอร์เรนแปะ
มาอยู่มาอยู่
เอ้ยลิเลียลงลิเลียลง
ไอ้เมดมันไม่มีฟิกนะเว้ย เมดฟอร์อ่ะใช่ป่ะไอ้ฟอร์แล้วจะมีฟิกแต่สจวตไม่มีฟิก
เมดลงอ่ะ
ว่า
โดนลุมโดนลุมโดน
กันลง
แกลาก
ลุมโดนลุม
มาอยู่มาอยู่
เล่นได้เล่นได้เล่นได้ไหวไหวเลยไหวเลยไหวเลย
มัน สี่ตัวมันสี่ตัวมันสี่ตัวช่วยเคลียร์กัน
ไหวเลยไหวเลย หมายถึงเขาอะไหวเลย
เชียมจิตเชียมจิต
โอเคไหวนะไหวนะฟอร์เรนไม่แปะฟอร์เรนไม่มีแปะ
เฮ้ยเดี๋ยวแฟด แฟด
ไหวไหวเลยไหวเลยใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้
เกี่ยวโดนเว้ยเกี่ยวโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวโดน ถึง
ประเทศไทยประเทศไทย
เกี่ยวสองเกี่ยวสองไอ้ฟอร์มแปดนะเว้ย
ประเทศไทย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 ดอกว่าวดอกว่าว
ไหวนะเว้ยไหวนะเว้ยไหวนะเว้ย
ไม่ไหวว่า
ดอกว่าวดอกว่าวประเทศไทย
พี่ไหวผมไม่ไหวว่า
ไม่เกี่ยวเกี่ยวไอ้มันฟิกมันฟิก
ถอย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 จวดมาจวดมาถอยเว้ย
โอ้ยังไงเนี่ย
คองเว้ยคองเว้ยเฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
ล่องเยอะ
เอาใช่เหรอ
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยพอเลนเข้ากลางพอเลนเข้ากลางพอเลนเข้ากลาง
เงินทำสุดไม่ได้นะ
ตาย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  ไม่ต้องสุด
รอรับ
พอเลนเข้ากลางเฮ้ย
ไม่ต้องสุดไหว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  Allain เก็บหมด Allain เก็บหมด Allain เก็บหมด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออไม่มีอันตีอ่ะพยายาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง ไปเออ
อะ
ไอเกมมันบั๊กเปล่าวะ
เฮ้ยปิงเอ็ก
ปิงไหวปิงปิงปิงเฮ้ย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 
ปิงเอ็ก ไม่ไหวว่า
มันแปะอะดิ
พอฟิกอะ
ใช่ป่ะฟิกฟิก
ไปเล่นป่ะ
ชัดดาวฟิกแล้วฟิกแล้วฟิกแบบ
ไม่มีอะไรเลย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 
ไม่มีอะไรเลยเท่ากับมีดาบวิก
กลัวแปลกๆละ กลัวแบบ
มันมีดาบวิก
อุ้ยสู้
เอา
ไอ้เหี้ยทำสู้ไม่ได้เฮ้ยขอโทษ
ไม่มันเพิ่งขึ้นไง
โอ้
โอ้
ยี่สู้ไม่
โอ้
มันเพิ่งกด
ได้ว่ะ
ออกจังหวะแทงคีปอะ
โอ้
ไม่ไหวว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับเล่นในมือถือครับ
ไหวโอ้ เราอย่า
สู้ไม่ได้ว่ะ
เราก็บอกความจริงไปว่าเราเล่นมือเดียวอยู่ตอนเนี้ย
อ่า
เฮ้ย
กูชอบ
ไม่รู้
เราเล่นมือเดียวอยู่กูรั่ว
ตอนนี้ต้องตัดเลือดเลย ตอนเนี้ย
แค่นี้มันไม่มีฟิกนะเว้ย
โอ้โหล่าง กำลังมา
กำลังไปครับกำลังไป
ไม่ใช่หรอกมันแรงจังวะ
เอ้ยแฮร์รี่
มันไม่ได้มีตัวเดียวอะดิมันมีสองตัวอะดิ
ข้างล่างมันจะเล่นข้างล่างต่อเลยเว้ยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
มองรับอยู่
ใช่ใช่นะ
มันเล่นข้างล่างป่ะเฮ้ยมันเล่นข้างล่างต่อเลยเว้ย
อุ้ยโอ้บัก
เฮ้ยไอ้โจ๊กก็สองโจ๊กก็สองมันตีคอมมันเนี่ย
ข้างบนน่ะข้างบนน่ะโดนลำคาป้อมแล้วตอนเนี้ย
มอง
อุ้ย
เฮ้ยมันตีคองมันตีคอง
นี่เราขาดหยานโอซิลอ่ะหยานกอเลียสอ่ะ
ไอ้โตโร่ฟิกโตโร่ฟิก
เอ้ยถ้าป๊อกป๊อกจะ โดน เอ้า
เฮ้ยสวย
สวย
สวยสวยสวยน้องสวยสวยสวย
มันไม่มาเลย
ไม่ต่อเนาะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ค่อยเล่นค่อยเล่น
กลางดันไปแล้วอ่ะ เจ็ดขวา
หาเงินก่อนก็ได้นะ
ไหวนะเว้ยไหวนะเว้ย
ไหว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 
นาคอสอะไหวนะเว้ยนาคอสอะ
แต่ขอหาเงินหาทองเลยลูก
เงินจนเกินนาคอส
<coughs> โดนฮาคิอะดิน้องแม่งโคตรซวยเลยสัตว์คนดูอ่ะ
เข้ามาตอนเจ็ด
เฮียกูบอกเลยซวยจริงคนดูอ่ะ
กี่ดาวครับเจอนักแข่งด้วย30ปลายๆ
เฮ้ยฟอเรนสร้างแล้วเว้ย
เฮ้ยมัน โฟเรนเจ็บอยู่นะโฟเรนใช่ใช่โฟเรนเจ็บอยู่
น่าจะมีโอกาส40อยู่เลยพอเรนติ
โฟเรนมันติดแล้วนะเว้ย
ติดแล้ว
ตัวโล่งฟิกละ
ไม่ได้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 ติด L
เฮ้ยไอ้เดอะแฟตเดอะแฟตเดอะแฟตตรงกลางเดอะแฟตตรงกลาง น่าจะไม่ได้วะ
ล่างโดนว่า
รอดปะ
ให้มันเจ็บ
เจ็บเจ็บมากๆอ่ะตอนเนี้ยนาคอสนาคอสนาคอสเฮ้ยนาคอส
กลัวไม่ใช่ละ
ใจเย็น
นาคอสอะ
เอาโซลาร์ตายโซลาร์ตาย
ไม่ไหวเมื่อวาน
อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตาหน้าเรามีกอเลียสตาหน้าเรามีกอเลียส
ลืมกดลืม ลืมกดปล่อยครับ
น้องต้องออก
อืมออกแล้วเลย
เฮ้ยให้เกมค้างเฮ้ย ดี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  โอ้
วบสอง ตัวเดียว
เกือบซิวเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยบัฟต่อยแรงปะเนี่ย
<laughs>
แปลกๆนะต่อยทีครึ่งหลอดเนี่ย
มันได้มังกรไงมังกรต่อยแรงไง
โอ้ฟอร์เรนรวยจัดเลยว่ะเฮีย
มังกรมังกร
นึกไว้
เกมมา
ฆ่าตัวอื่นน่ะได้นะแต่ฟอร์เรนน่ะฆ่ายังไง
แป๊บนึงลืมภาพก่อนนึกก่อนนึกว่าฟอร์เรนเป็นพี่นี้แป๊บนึงปึ๊บอ่ะเรียบร้อยมา
อ๋อ
เฮ้ยเหมือนฟอร์ติว่าไม่น่าติดหรอมั้ง
อ๋อ
ตรงกลางกันปะ เฮ้ยเจ้าก็สองกันนะเว้ย
ต้องบนก่อนอะดิ
ต้องปล่อยรอบนอกอะดิต้องปล่อยรอบนอกอะดิ
เดี๋ยวมัน
อุ้ย
เฮ้ยกูเก็บแต่แฟลชด้วย
เฮ้ยตัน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 
ตัว ยกไปยกไป
ตาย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 สวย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 
ดึงมาดึงมาดึงมามีชั้นเจ็ด
ยก
กลางเข้านะเว้ยกลางเข้านะเว้ยโจ๊กเจ็บโจ๊กเจ็บ
อุ้ย
มันเอาฟ้านะเว้ย
มันมี
โอเคโอเคเดี๋ยวน่าจะมีคนมารับล่างฟอร์เรนจะมารับล่างนะ
มันยก
พอ
แต่ได้ล่าง
น่าจะฟอ
รอไปแล้วรอไปแล้ว
แล้วได้ล่างแล้วได้ล่างแล้วได้ล่างแล้ว
สจวตฟอสจวต
เฮ้ยโจ๊ก
เฮ้ยตะจวดตะจวดตะจวด
เฮ้ยเล่น มันไม่มานะเว้ย
ฟอร์มจะแบบผมฟอร์มจะแบบผมออกไปเลยออกไปเลย
มันมีดาบแดงนะโจ๊กอะ
เห็นราคาเห็นราคา
เพิ่มขึ้นเคียวด้วย ได้ผลักได้นะ
อุ้ย
เฮ้ย
ตาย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 
ไปเลย
ไม่ตายดิ
เฮ้ยโจซิกนะเว้ยโอ้โหเฮ้ยโจตายโจตายโจตาย
สวยละ
มันติดผีเสื้อผม
มาครับ
ออกได้ออกได้
โทษว่ะ
อาจจะ
โทษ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 
ผมฉีดให้ได้เมื่อกี้
คลองนาคอรัสคลองนาคอรัสคลอง
ใจเย็นตายก่อนโดนนะ
เฮ้ยโตโร่ฟิก14 14 0 0
เฮียแฟดนิดเดียวเออสวย
ไม่ไหวว่า
เอามันฟิกปะวะ
โอ้ ตะจวดน่าจะพลิก
น่าอยู่เอ้ยมันไม่น่าตีปะ
อะไร
แต่โตโร่ฟิกไปแล้ว
ไม่ตี
โหแต่ผมไม่รู้แค่ฟอร์เรนกับดีเลียว่าฟิกยัง
อุ้ย
เออ
อยู่ดีๆก็เดินถอย
เออ
เดี๋ยวผมหมดแล้วหมดแล้วดึงออกมา
เฮ้ยแล้วกูกระตุกอะไรเนี่ย
ว่าไม่ไหวนะว่าไม่ไหวนะ
โอ้ ไอพี่พอแล้ว เพื่อนผมอยากเล่นเฮ้ยพี่
เฮ้ยโอ้โห
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยพี่
เฮ้ยสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ฟอร์เรนมันยังไม่ตายดิ
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ไม่ตายล่ะพี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห หมดแล้วว่า พอเลยไม่มี
เฮ้ยพี่ผมออกเคียวพี่ไม่ได้พี่ออก
<chuckles>
พี่ผิดตัวปะเนี่ยไอ้เหี้ยเคียวเด้งผิดตัวปะเนี่ย
ไม่เลยลำยับเลยอ่ะ
เออ มันเชื่อมจิตอะดิเชื่อมจิตตอนนั้นเลยมีฮิวนิดหน่อย
มันดับฝันพี่ไหมวะเออกูก็ไม่เข้าใจว่ะน้อง
มีเว็บ เฮ้ยห้ามเอาของดิห้ามเอาของห้ามเอาเจ๊กเปล่าอ่อนให้หน่อยดิ
<laughs>
เฮียเฮ้ย
พี่เราหดหู
ไม่ได้เว้ย
เราหดหูขนาดนี้เลยเหรอ
คนไม่ตัวคิว
ไม่ไหวจริงเว้ยดูดิดูสเต็ปดูอะไรอ่ะ
เฮ้ยแข็ง
ไอ้ฟอร์ติฟอร์ติฟอร์ติ
โอ้ไม่เช็คแข่งนะ
นี่ทำไงอ่ะพอติแล้วไม่ได้เลย
ไม่เช็ค
โอ้ ขอว่า
เฮ้ยเจ็บนะเจ็บนะโจ๊กอ่ะ
ไม่น่า
เจ้าสองเจ้าสองแล้ว
เชื่อมจิตเชื่อมจิตเชื่อมจิตเต็มเชื่อมจิตเต็ม
เฮ้ยมันตีมังกรเลยเราไปตีของไปตีของไปตีของ
ตีคองตีคองตีคองนาคอสนาคอสคองเฮ้ยเชี่ยลืมคอนา
ตีตีตี
ผมว่าไม่ทันไม่นาคอนี่ยูนิตนาคอนี่ยูนิตยิงไม่ได้พี่
คอสดักเลย ไม่ทันละเออไม่ทันละ อ๋อเออวะติดไม่ต้องแล้วนะน้อง มานาเองก็ไม่มีไม่เป็นไร เองไป reset เอา mana ก่อนก็ได้นะ
ชนะได้โด500เฮ้ยยอมแพ้หน่อยเฮ้ย
โอ้
<laughs>
โอ้ยเฮ้ยเกมแรกแม่ง เจอรุ่นใหญ่เลยว่ะ
อุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย มันมาเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวแฟดตาย
เฮ้ยฟอเรนติไม่ติดนะเว้ยฟอเรนอะติไม่ติดนะเว้ยฟอเรนอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาฟอก่อนเอาฟอก่อนเอาฟอก่อนนาคอยกหน่อยนาคอยกหน่อย
เฮ้ยฟอฟิกแล้วฟอฟิกแล้ว
เฮ้ย
ฟอฟิกแล้วฟอฟิก
จะตายหมด มายกหน่อย
กูยกกูยกกูยก
ตาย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 
อุ้ยเฮียตายยากจังวะตัวเฮียเลยเนี่ย
สามทางเว้ยสามทางเว้ย
ไอ้ที่นี่เกมเมื่อวานเหรอ
เฮ้ยสามทาง
อีกแล้วเหรอ
เราได้สามทางแล้วเราได้สามทางแล้วค่อยๆเล่น
โอ้ ไม่เกมเมื่อวานมันตังค์ไม่ห่างขนาดนี้ดิเกมเมื่อวานตังค์ก็เท่าเลย
เฮ้ย มันตายนาทีก๊อตนะเว้ยอย่าลืมนะเว้ยนาทีบาปเลย
โอเคโอเค
เอ้ยเล่นแม่งป้าข้างบนอ่ะ
เอ้
แฟดไม่อยู่นะเว้ยแฟดไม่อยู่นะเว้ยแฟดไม่อยู่นะเว้ยข้างบนอ่ะ
ยเอา เอามาผมมาผมมาเอา
ยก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 
อุ้ยสวยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยมันโป๊กสองนะเว้ยลิเลีย
นะไม่ตายมันไม่ตาย
เอ้ยกูว่าแปลกๆกูว่าแปลกๆเฮ้ยเฮ้ย
เออบล็อก
ไม่รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ พิกโป๊ก
เฮ้ยปิ๊ก
กูว่าแล้ว
ได้คลิป3ตัว
เฮ้ยกูตายว่ะ
ผมว่า จบอยู่ดีว่ะ นาคอสตายเนี่ย
โอ้โห
ทีเดียว ไม่
ไม่สี่ทางก่อนดิอ๋อไม่นะไม่มีแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ให้โอกาสเลยหรอไม่มีโอกาสเลยหรอ โอ้ยเฮ้ยดูเกมแรกอ่ะ
เฮ้ยแข่งอีกอะอุ้ย
เกมแรกก็สู้ไงอ่ะ ผมหัวนะผมว่าไม่สู้ไม่ได้ว่ะพูดตรง
อันนี้ก็เกมวอร์มนะครับทุกคน สิ้นหวังว่ะ ไอ้หมดไฟแล้ว
เรามียานแบกแล้วเรามี
จบ
ไหนไหนให้
ยานไปส่ง
ได้เลย
มันเข้าดิสมาดิ
ใคร
เอ
ใครจะชนะล่ะครับ
มาล่างมาล่าง
มาเชิญมา
ชนะยากนะครับมันไม่ได้ชนะง่ายๆไม่งั้นแข่งหรอก
มันไม่ชนะหรอกผมขำๆกันไปงั้นแหละ
เออ
มันเงินไม่ห่างมากเท่าไหร่นะแค่ติด มันก็ไหวอยู่
4-5 พัน 4-5 พัน
ถ้าป่าเรา
ใช่ใช่เขาเป็นคนดูนั่นแหละ
ได้ก่อน ต้องโดอะดิสยองจัดอะ จะกี่ดาววะเนี่ยอีกไฮแม็ก47ดาว
47
อืม
อ๋อแต่เอ็มมันก็36แล้ว